คือทางทิศตะวันออกของหนองบัวสวรรค์นะครับ โคตรเศรษฐีเมืองนครนะครับ ขอต้อนรับคุณตราตุลทองนะครับ ขอต้อนรับอาจารย์บุญเลิศอารีเลิศนะฮะครับ บรรจงนะฮะประธานฝ่ายสงฆ์จุดธูปเทียนบูชา
ผมก็ไหว้ตาขุนโหรไหว้องค์พ่อก็ประมาณ20 ปีแล้วตั้งแต่ผมอายุ21กับ22ประมาณนี้ตอนนี้ผมอายุ45แล้ว ผมไหว้ตาขุนโหรกับองค์พ่อก็ประมาณ20 กว่าปี ในชีวิตผมเปลี่ยนมากเลย ตัวเล็ก ลำบาก ซึ่งตรงนี้ โอเคอยู่แล้ว อะไรก็ไม่ต้องคิดมากแล้วสบายแล้ว ผมก็อยากได้เพื่อนๆทุกๆท่านเหมือนกับผมแหละ ได้ประสบการณ์จากองค์พ่อตาขุนโหรองค์พ่อจตุคามรามเทพ ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านเหมือนกับผมนะ ไล่ร่ำรวยไล่สุขภาพแข็งแรง
ตาขุนโหรพิมพ์นี้ก็ ถูกต้อง ตามศาสตร์เลยครับเพราะว่าหนึ่งมีบัวแล้วก็องค์พ่อ มี พระเป็น อาวโล ถูกแล้วครับอันนี้ ถือว่าสวยใหม่รุ่นด้านพิธีกรรมก็ถือว่าถูกต้องหมด
ขอบารมีตาขุนโหรและองค์พ่อจตุคามรามเทพและขอบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณสถานที่นี้อีกทั้งพังประการ บารมีพระราหูผู้ดูแลทั้ง8ทิศ อีกทั้ง12นักษัตริย์ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเทวดาทั้งหลายโปรดประทานพรให้วัตถุมงคล รุ่น ตาขุนโหรบรมมหาเทพจงสำเร็จผลดังความปรารถนายิ่งด้วยอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์
ลุล่วงเลยดีนะฮะ ตักที่ มะม่วงนะฮะมะม่วงสีเหลืองงานทุกอย่างก็สำเร็จลุล่วงเลยดีนะฮะหมูง่ายๆ ที่ลูกหลานชาวเมืองนครผู้จัดสร้างวัตถุมงคลตาขุนโหร บรมครูมหาเทพนะครับชาวเมืองนครทุกๆคนนะครับตอนนี้นะฮะยุค9ครับ ปีที่แล้วยุค8ก็ท่าน
วตุสา โน ทั้งหมด ภาเวนัสทธาโสติภวันตุ
วิเว โสกันจาทีวีตั้ง
5 โมงเย็นครับพิธีวันนี้กับพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล ตาขุนโหรรุ่นบรมครูมหาเทพนะครับ ครับวันนี้ให้เช่าบูชาเลยครับหน้างานเลยครับเช่าบูชาได้เลยนะ
วัตถุมงคลตาขุนโหรรุ่นบรมครูมหาเทพ อุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าขอรัตนาคุณพระฉิมพลีเถระเจ้า จงมาบังเกิดในจักษุทวารในโสตทวารในฆานทวารในชิวหทวารในกายทวารในมโนทวาร ของข้าพเจ้าณกาลบัดนี้ อังลาโภจลาพนังลาภสักกโรจปุชิโต ขอเดชะบารมีที่ข้าพเจ้าได้กระทำในอดีตชาติแสนชาติสังขยาชาติ ชาติใดๆก็ดีจนถึงชาตินี้สิบลีปุญเยนะขอมันบุญของพระฉิม
และต่อไปขันน้ำมนต์หน้าพระพุทธาภิเษก
เนสังสยามโสโทโนภะคะวาสยาโสโทโนภะคะวาทานปะตปะตเมสัมภะโนเนภะคะคุณะโนเนสังสยภะคะวาสังสยาโสยาโสโทโนภะคะวายมังโนสติยานวิสายาเวทคาวิเตปปันนาทิเวภายิตาเอมหาเวรโกเชมิปฏิสเกตวังอาตเตโมติโยทานานิกังโตตาปฏิปลมิกังโตสระโพยานังปตวาสัพตาคามิโหติ
ปริสุทธาอันตราย
จักขาสาขยังโพธเสโตโพ ติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะ ทานัง ตาปาโตปะโมทติสุนังปาตังสุมังคลังสุปปา นันทิวาตโนเอวาเทกานันจยา
รุ่นปี49นะครับ มีการตอบโค้ดในพิธีด้วยครับเหรียญให้เช่าบูชา